PR นิวซีแลนด์กับกรีนการ์ดอเมริกาอะไรของง่ายกว่ากัน จูนได้รับคำถามนี้นะคะ ทาง Facebook Fanpage ใช้คำว่าแฟนเพจด้วย จูนโกะเมาท์มอยค่ะ มีคนถามคำถามนี้จูนมาอาจจะด้วย เพราะว่าจูนเคยทำคลิปนะคะ พูดถึงที่จูนเคยขอวีซ่า EB3 ที่อเมริกาก็คือตัวกรีนการ์ดนี่นะคะ แต่ว่า EB3 เนี่ยมันเป็นกรีนการ์ดในกลุ่มของคนทำงาน ไม่ได้คู่สมรสหรืออะไรเงี้ยนะคะ ทีเนี้ยย้อนไปที่คำถามว่า ระหว่างกรีนการ์ดอเมริกากับ PR นิวซีแลนด์อะไรของ่ายกว่ากัน จูนก็ได้ให้คำตอบกับคนที่ถามไปแล้วนะคะ แต่เป็นคำตอบค่อนข้างกว้างๆ เพราะว่าตัวจูนเองไม่ได้รู้จักคนที่ถามอะค่ะ ว่าเขาเป็นใคร แล้วก็มีประวัติมีstory อะไรมายังไงอะนะคะ ก็เลยตอบคำถามเขาไปแค่ว่า การขอยากง่ายเนี่ย มันอยู่ที่คุณสมบัติของคนขอ เพราะว่าทุกประเทศเนี่ยมันจะมีขั้นตอนของมัน ทีเนี้ยเดี๋ยวจูนมาพูดว่าแล้วอะไรล่ะที่จะนำพาไปสู่การเป็น PR นิวซีแลนด์หรือกรีนการ์ดที่อเมริกาค่ะสองประเทศเนี้ยขั้นตอนจะคล้ายๆกันคำว่าขั้นตอนคล้ายๆกันไม่ได้หมายถึงว่าการขอเหมือนกันนะหมายถึงว่าขั้นตอนในคุณสมบัติดีกว่าคล้ายๆกัน ก็คือการที่เราจะได้ตรงนี้เนี่ยก็คือจะต้องหนึ่งคือเรามีครอบครัวนะคะ มีคู่สมรสอยู่ที่ประเทศนั้นๆ อันนี้แน่นอนอยู่แล้ว อันที่สองคือเราทำงานค่ะ มีนายจ้างสปอนเซอร์ทำงาน แล้วก็เป็นอาชีพที่เขาแต่ละประเทศเขากำหนดว่าอาชีพเนี้ยสามารถขอได้ ก็เก็บแต้มเก็บอะไรไปเขาก็จะมีคุณสมบัติแจ้งมาอีกทีหนึ่งนะคะว่าคุณสมบัติอะไรบ้าง หลักๆก็คือจะประมาณ 2 อันนี้ที่เขาต้องการ ในส่วนของการมีครอบครัวเนี่ย อันนี้อาจจะไม่ต้องพูดเยอะ ก็คือถ้าเกิดเรามีแฟนเป็นคนอเมริกา หรือมีแฟนเป็นคนนิวซีแลนด์แน่นอนค่ะ เรายื่นหลักฐานความสัมพันธ์ไป เราก็จะสามารถขอวีซ่าอยู่ที่นิวซีแลนด์หรือที่อเมริกาได้ยาวๆ ถึงตามที่เขากำหนดแล้วปุ๊บ เราก็จะสามารถขอกรีนการ์ดหรือขอ Resident PR ของประเทศนั้นๆได้ค่ะ อันนี้ก็คืออันที่หนึ่งเนาะ ทีนี้อย่างที่บอกว่าจูนไม่ได้รู้จักคนถามว่าเขามีคุณสมบัติยังไง แล้วตอนนี้จูนถามเขาเขาอยู่ที่ไหนเขาบอกเขาอยู่ที่ไทย เขากำลังหาข้อมูลเพื่อที่เขาจะได้เริ่มต้นว่าเขาควรที่จะเริ่มต้นที่ประเทศไหนดีค่ะ ทีนี้ ถ้าให้จูนตอบว่าควรเริ่มต้นที่ประเทศไหนดี มันไม่มีใครตอบได้แบบฟันธงอะเนาะว่าเฮ้ยเริ่มอเมริกาสิดีกว่า หรือเฮ้ยเริ่มที่นิวซีแลนด์สิดีกว่า มันไม่มีที่ไหนดีกว่าที่ไหนหรอกค่ะ เพราะมันไม่มีประเทศไหน perfect มันอยู่ที่คุณสมบัติของเรา คุณมีแฟนที่ไหน คุณก็ไปขอที่นั่น อันนี้เงื่อนไขแรกเนาะ ส่วนเงื่อนไขที่ 2 ก็คือเงื่อนไขของเรื่องงาน ก็เหมือนกันนะคะ คุณได้งานที่ไหน คุณก็ไปขอที่นั่น อย่างตัว EB3 หรือ Green Card ที่อเมริกาที่จูนขอได้ เพราะว่าทางจูนเนี่ยได้รับ job offer จากนายจ้างที่นั่นนะคะ ที่มีสิทธิ์ที่จะสปอนเซอร์วีซ่าตัวนี้ให้กับเราได้ เราก็ทำไปตามขั้นตอนนะคะ แต่เพียงแค่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ปลายทางเนี่ยทางจูนไม่ได้เลือกทางนั้นเป็นเพราะว่าจูนมาได้ resident ที่นิวซีแลนด์ก่อน แล้วก็เริ่มต้นทำงานที่นิวซีแลนด์เริ่มต้นทำธุรกิจที่นิวซีแลนด์ไปแล้วแล้วค่ะ ทางนายจ้างเขาก็เลยมองว่าเอ้ยเอองั้นทำทางนี้ให้เรียบร้อยไว้ก่อนอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือเหตุผลว่าทำไมถึงไม่ไปแค่นี้เองง่ายๆแค่นี้เอง แต่ทีนี้ถามว่าที่ไหนดีกว่ากันไม่ใช่ว่าเอ้ยจูนเลือกนิวซีแลนด์แล้วนิวซีแลนด์ดีกว่า มันไม่มีใครรู้หรอกว่าจูนไปอเมริกาจะดีกว่าก็ได้ หรือจูนอยู่นิวซีแลนด์จะดีกว่าก็ได้ มันไม่มีใครรู้อนาคตอะค่ะ ทีนี้ก็เลยจะมาตอบคำถามคลิปนี้แหละ เผื่อใครบางคนแบบมีความแบบ เอ๊ะ เราจะไปที่ไหนดีนะที่ไหนจะแบบ ให้ชีวิตที่ดีกับเราได้อะไรอย่างเงี้ยจูนว่าคำถามเนี้ยมันเหมือนคำถามไก่กับไข่อะค่ะ อะไรเกิดก่อนกัน มันไม่มีใครตอบได้จริงๆหรอก คนที่อยู่อเมริกาก็จะบอกว่าอเมริกาดีกว่า คนที่อยู่นิวซีแลนด์ก็บอกนิวซีแลนด์ดีกว่า แต่ละที่มันมีข้อดีข้อไม่ดีแตกต่างกันค่ะ อเมริกาเนี่ยมันเป็นประเทศที่ใหญ่มาก มันมีหลายรัฐมาก แล้วแต่ละรัฐเนี่ยก็เหมือนคนละประเทศกันเลยเนาะ ทีนี้เราก็ไม่รู้ว่าไอ้คำว่าอเมริกาของคุณเนี่ยมันคือที่ไหนของอเมริกา แล้วก็โอเคแน่นอนอเมริกาสามารถที่จะหาเงินได้มากกว่า แต่มันไม่ได้บอกได้ว่าทุกรัฐจะหาเงินได้เหมือนกัน รัฐที่อยู่ในเมืองใหญ่อาจจะหาเงินได้ดีกว่า รัฐที่อยู่ที่เมืองนอกนอกเมืองอาจจะหาเงินได้น้อยกว่าก็ได้ อันนี้ก็ไม่มีใครบอกได้ที่นิวซีแลนด์เป็นประเทศที่ไม่สามารถทำเงินได้เยอะได้เทียบกับอเมริกาหรือออสเตรเลียอะไรอย่างนี้เนาะแต่นิวซีแลนด์เนี่ยมันก็มีความชิลความที่แบบว่าอยู่แล้วก็เรื่อยๆไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะให้ความสบายใจอีกแบบหนึ่งได้เหมือนกันนะคะโอเคก็สรุปนะคะอย่างที่บอกคือตอบไม่ได้หรอกว่าประเทศไหนอ่ะขอ PR ง่ายกว่ากัน มันขึ้นอยู่กับคุณสมบัติของคนที่จะขอค่ะ แล้วก็ตอบไม่ได้เหมือนกันว่าประเทศไหนดีกว่ากันค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้ ฟังแล้วไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนใช่ค่ะ ไม่ได้คำตอบที่ชัดเจน แล้วจูนเชื่อว่าไปถามใครก็ตาม เขาก็จะตอบเหมือนจูนนะคะ ว่ามันขึ้นอยู่ที่เราจริงๆ